สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูครับ เปิดดวงเดือนเมษายน 2568 ลัคนาราศีธนูนะเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านนะครับ เรามาติดตามกันดีกว่าว่าเดือนเมษายนนี้นะครับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย แม่จะดีหรือแย่ส่งท้าย ในเทศกาลสงกรานต์นี้ แต่ก็ต้องบอกให้สบายใจก่อนนะว่าหลังจากเดือนพฤษภาคม ที่ดาวใหญ่ดาวตรีเทพยกย้ายเนี่ย ชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นราศีที่ ดีที่สุด ก็เรียกว่าฟ้าหลังฝน นะเพราะปี67ที่ผ่านมา เหนื่อยหนักแก้ปัญหา บางคนต้องฟันฝ่าอุปสรรค ปี 2568 69 เนี่ยเป็นปีแห่งการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการที่ท่านจะ ฝ่าฟันอุปสรรคผ่านมาได้ เป็นยังไงติดตามกันได้เลยครับก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่าน ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ เปิดดวงเดือนเมษายนครับ 2568 ชาวลัคนาราศีธนู รูปดวง นะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มากเท่าไหร่แต่ก็ต้องบอกว่าดาวต่างๆเข้าสู่จุดดีเข้าสู่จุดสวย มีรูปดวงพิเศษเข้ามาช่วย ในเดือนเมษายน ไอ้ที่ว่า ดีเนี่ย ค่อนข้างชัดเจน ส่วนไอ้ที่ว่าเสียเนี่ย มันไม่ได้เสียจริงจังเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มต้นที่ วันที่1เมษาเลยครับ ดาวพระอังคารโคจรยกย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎ ย้ายจากภพปัตตนิเข้าสู่ภพมรณะ ฟังความหมายภพมรณะ ย่อมไม่สบายใจมรณะก็แปลว่าสูญเสียสูญสิ้นจบสิ้นหมดไป หรือเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ แต่บังเอิญชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดาวอังคารมันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศครับวินาศมรณะแปลว่าความเสียหายเป็นไงห่างไกล นี่เป็นข้อดี แต่ดาวอังคารนั้นไซก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะมรณะอย่าไปแปลตรงๆนะว่าบุตรหลานบริวารสูญสิ้นไม่ใช่ ปุตตะมรณะแปลว่า ลูกหลานเดินทางไกลก็ได้ บางคนกำลังจะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศบางคนลูกสอบติดมหาวิทยาลัย หรือ ระดับชั้นขึ้นไปย้ายโรงเรียนไปที่ไกลๆกว่าเดิม อยู่ต่างจังหวัดส่งลูกมาเรียนโรงเรียนดังๆในกรุงเทพ แล้วก็ บรรดาน้องๆหนูๆที่เนี่ยจบม.6 เนี่ยกำลังเข้าสู่มหาวิทยาลัยเนี่ย บางทีก็กำลังกระจายตัวไปสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำที่ต่างจังหวัด หรือบางคนก็เลือกไปเรียนที่ต่างประเทศอันนี้ก็คือปุตตะไงปุตตะก็คือบริวาร ถ้าในแง่การงานก็อย่างที่บอก โอเคอาจจะมี ลูกน้อง รุ่นน้องบริวารของเรา อาจจะย้ายงานหรืออะไรแต่ผมมองว่าทิศทางไม่ได้ร้าย เพราะมันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยวินาศมรณะก็แปลว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เสียหายเพราะความเสียหาย คือความวินาศหรือพินาศเนี่ย วินาศกับพินาศเนี่ยเป็นคำเดียวกันไอ้ความเสียหายเนี่ยมันก็มรณะไปด้วย และการที่ดาวอังคารให้มันเดินสักทีเนี่ยดีครับคือมรณะมันแปลว่าจบ ฉะนั้นอะไรที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังเนี่ยมันให้จบ จบปัญหาได้ความเสียหายความพินาศเนี่ยที่มันเล็งลัคนาท่านมาแบบไม่ปกติใช้คำว่าไม่ปกติเพราะอะไร เพราะดาวอังคารเนี่ยเดินผิดรูปผิดแบบเดินเขาเรียกว่าภาษาโหรเขาเรียกเดินแบบวิกลคติ เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังเดี๋ยวหยุดนิ่งเนี่ยสลับกันไปสลับกันมาอยู่เงี้ย7 เดือน ฉะนั้น ไอ้เรื่องที่ แทนที่จะเสียหายแล้วก็ได้จบไม่จบ กลับมาใหม่ เล็กๆน้อยๆจุกจิกกวนใจเยอะแยะวุ่นวาย คราวนี้จบและจบจริง อาจจะมีแน่นอนคำว่าวินาศเนี่ย ยังไงก็มันก็ต้องเกิดความเสียหาย แต่มันก็คือการเสียหายที่ สุดท้ายแล้ว เตรียมจบเรียบร้อย ถูกไหม เนี่ยแล้วมันไปโยงกับเรื่องบุตรหลานเรื่องบริวาร ฉันส่งเธอเรียน จบมหาวิทยาลัยสมมุติเนี่ยสบายแล้วไงเข้าใจไหม ไปหางานหาการทำเองนะลูกนะเงินดงเงินเดือนอะไรเงี้ย มันยังไม่ต้องมาให้พ่อให้แม่หรอกดูแลตัวเองไปอย่างน้อย กูไม่ต้องเสียค่าเทอมให้แล้วอะไรลักษณะแบบนี้นี่ก็เข้าใจไหมมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้มันตีความได้โอ้โหถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องปุตตะถึงแม้จะเรื่องวินาศนะ แต่มันตีความได้ครอบคลุม หลายเรื่องในชีวิตซึ่งแต่ละคน ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นชาวลัคนาราศีธนู เหมือนกันแต่เรื่องราวที่เกิดไม่เหมือนกันครับ นะบางคนก็เนี่ยกลายเป็นดี ลูกเรียนจบหลานเรียนจบ ไปโอเคเราไม่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูแล้ว ใช่ไหม หรือบางคนอาจจะโอ้โห กลับกลายเป็นว่า สอบติดมหาวิทยาลัย หรือต้องไปเรียนต่างประเทศ ทีนี้แหละเงินก้อนใหญ่อีกใช่ไหมโอ้มันก็ เนี่ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงเข้าใจไหมแต่ว่าความวินาศมันจบไปเนี่ยโอเคแล้ว ทิศทางภาพรวมนะการทำนาย ใน YouTube แบบนี้มันเป็นทำนายในทิศทางภาพรวม นะบางคนอาจจะเจอเรื่องราวต่างกัน เหมือนเกมกีฬา ผมทำนายว่าเอ้ยชนะ แบบไหนใช่ไหมชนะแบบขาดลอยชนะแบบเฉียดฉิวลุ้น ชนะแบบถึงขั้นดวลลูกโทษหรือแบบโอ้โหโดนเขานำไปก่อนแล้วกลับมาชนะทีหลังเนี่ยอันนี้คือรายละเอียดของแต่ละคนที่จะไม่เหมือนกัน แต่จุดมุ่งหมายคือเฮ้ยชนะไม่ต้องกลัวแหม ลัคนาราศีธนูจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือดาวอังคารย้ายเนี่ย ดีมากกว่าเสีย แต่จะบอกว่าดี 100% ไม่ได้มันต้องมีอะไร แลก บางทีก็บอกเฮ้ยมันเสียมาเยอะแล้วอาจารย์ <laughs> มันเสียมาเยอะแล้วอาจารย์ก็นี่แหละ ถ้าเสียมาเยอะแล้วก็มันจบแล้ว เข้าใจไหม อาจจะมีติ่งท้ายนิดหน่อยเสียครั้งสุดท้ายอะไรลักษณะแบบนี้นะ นิดๆหน่อยๆครับแต่ว่าให้มันจบไป ไม่งั้นมันคาราคาซังอยู่เงี้ยวุ่นวาย นะคราวนี้จบจริง โอ้โหตั้งแต่สิงหา67อะครับสังเกตไหมเรื่องราวที่คุณ เขาเรียกว่าวุ่นวายเดี๋ยวเสียเดี๋ยวไม่เสียเสียไปแล้วต้องเสียใหม่อะไรลักษณะแบบเนี้ยนะ คราวนี้จบจริงซึ่งเป็นการดีนะ เรียกว่าตัดปัญหาให้มันหมดไป นี่คือดาวอังคารครับดวงแรก1 เมษาเลย ดาวย้ายวันที่1 เมษาเอ๊ะเลข3จะมาไหมเนี่ย1 เมษา มาไปแล้ว16 มีนา เดี๋ยวรอดูคลิปเลขเด็ด12ราศีกับยามพายกระซิบแล้วกัน ถัดมา ดาวพุธครับ ดาวการงาน สำคัญนะ ดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพพันธุอ้าวสวย สวยที่หนึ่งก็คือดาวพุธเป็นดาวดี ในดวงชะตาลัคนาราศีธนู เนื่องจากดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตโทษทีดาวเจ้าเรือนปัตตนิ คู่ หุ้นส่วน สามีภรรยาคนรักคนใคร่คู่ชีวิต คู่หู บัดดี้หุ้นส่วน คู่ของเรา ถ้าเราเป็นพ่อค้า เป็นแม่ค้า คู่ของเราก็คือลูกค้านั่นแหละ เข้าใจไหม ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนี่ นะ คู่กับงานนะดาวพุธเป็นตัวแทนสองเรื่องนี้ ดาวพุธยก ย้ายราศีจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนครับ11เมษายนก่อนสงกรานต์ ดาวพุธเข้าสู่ภพที่4อย่างแรกเลยได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ นระคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเล่าเนี่ยวุฒโธ วุฒโธก็คือพุธสุโกก็คือสุข สหัชชะตนุพันธุเคล้าเอาปัตตนิและลาภา เนี่ยดาวพุธเข้าสู่ภพ พันธุ ได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์นระคือราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นมนุษย์คนโก่งธนูไง แล้วก็มีดาวศุกร์เป็นอุดมเกณฑ์ด้วยเช่นเดียวกัน ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำ ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ ราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำ ดาวคู่ธาตุไปอยู่ในราศีที่เป็นธาตุเดียวกันเขาเรียกว่าคู่อสีติธาตุครับ สูงส่งยิ่งใหญ่ฉะนั้นสองดวงนี้ สี่ดาว สองดวง สี่เรื่องราว ส่งผลดีครับ เรื่องสองเรื่องแรกก็คือดาวพุธคู่ ไปอยู่ในเรือนพันธุก็แปลว่า แปลแบบโง่ๆก็ พาคู่เข้าบ้านอ่ะ <laughs> พันธุไงพันธุแปลว่าบ้านที่อยู่อาศัย หรืออาจจะเจอคู่แล้วสร้างบ้านสร้างครอบครัวก็ได้โธ่ แต่ยังนะจังหวะยังไม่สวย รอเดือนพฤษภาก่อนรอให้ดาวพฤหัสเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวบอกใบ้นิดนึง นะ เนี่ย แล้วก็เจอกับดาวศุกร์ งาน ก็ไปอยู่ในเรือนพันธุก็หมายถึงมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างกิจการหรือทำธุรกรรมธุรกิจเป็นของตัวเอง อาจจะค้าขายเล็กๆน้อยๆ หรือเริ่มมีธุรกิจเสริมอะไรพิเศษ ความหมายดีแล้วพอมันเป็นคู่อสีติธาตุน้ำธาตุน้ำหมายถึงความราบรื่นสบายใจสบายตัว ไม่เสียหาย ทีนี้พอไปเจอกับดาวศุกร์ดาวศุกร์มันเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะไง ความสำเร็จ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริช่างมัน อริลาภะแปลว่าอุปสรรคสำเร็จ คนลัคนาราศีธนู ไม่ว่าจะเจออุปสรรคแค่ไหนก็ผ่านได้สำเร็จนี่คือพื้นดวง เพราะดาวอุปสรรคกับดาวแห่งความสำเร็จเป็นดาวดวงเดียวกัน ชีวิตนี้ถ้าคุณไม่เจออุปสรรคคุณก็จะไม่มีความสำเร็จให้รู้ไว้ก่อน สำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านถึงต้องเป็นคนที่เที่ยงตรงไงธนูเนี่ย คุณยิงธนูออกไปเนี่ยคุณต้องยิงให้มันตรงอ่ะ ถูกไหมมันถึงจะสำเร็จไง มันเป็นการบอกใบ้ว่าชีวิตคุณไม่มีทางลัดสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเพราะตัวคุณน่ะคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสมันเป็นดาวแห่งความซื่อตรงเป็นดาวแห่งความคุณธรรม เป็นคนตรงไง โกงได้แต่ไม่โกง ฉลาด เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งปัญญารู้ผิดรู้ชอบใช้คำนี้แล้วกัน เข้าใจไหม และคนที่รู้ผิดรู้ชอบเนี่ย มันไม่เดินทางลัด จะดีจะร้าย ฟันฝ่ามันไปอ่ะแล้วมันจะถึงเป้าหมายเนี่ยและข้อนี้แหละมันทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ ฟันฝ่าอุปสรรค แล้วสำเร็จเสมอ ข้อคิดของชาวลัคนาราศีธนูนะจงรักษาความดี ผู้ใหญ่จะรักและเมตตา ไม่ต้องกลัวถึงแม้ว่าสถานการณ์บอกโอ้โหอาจารย์ไม่จริงเลยอ่ะดิฉันนี่โดนหัวหน้ากดยับเลย เวลาคุณทำงานเนี่ยนะแล้วเวลาที่คุณประสบผลสำเร็จนะ ไอ้ผู้ใหญ่ที่อยู่สูงระดับก่อนคุณขึ้นไปเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณไม่ต้องใส่ใจหรอก คุณทำของคุณไปนะ คนที่เขาเห็นเนี่ย ระดับ สูงสุดขององค์กร เขาจะเห็นคือคนลัคนาราศีธนูเนี่ยแปลก เหมือนนางเอก ชีวิตเหมือนนางเอก ทำดีไหมไอ้พวกคนรอบๆไม่สนใจอะ แต่อยู่ๆก็มีเจ้าชายจากไหนมาไม่รู้เฮ้ยโอ้โหมาเห็น เนี่ยชีวิตคุณจะเจอแบบนี้แล้วเวลาที่คุณทำงานเนี่ยเอาง่ายๆส่วนใหญ่จะใช้กับเรื่องงานเลย หัวหน้าที่มันอยู่ใกล้ๆไม่ค่อยเห็น คุณงามความดีหรอก แต่ระดับ เบอร์หนึ่งเนี่ย เขากลับเห็นแปลก แล้วคุณจะได้รับชื่อเสียง ชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูมักจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความ มีอำนาจบารมีสูงๆเรียกไปใช้งานแปลกนะนี่สถิตินะอาจจะไม่ทุกคนหรอกแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ทีนี้น่ะโชคลาภความสำเร็จแล้วก็ คู่และงานไปอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็ชัดเจนครับ สวยงามและดูดีเป็นอย่างยิ่ง ทิศทาง ถือว่าโอเค ถึงแม้ว่าในเดือนเมษาเนี่ยดาวพฤหัสบดียังอยู่ในเรือนอริอยู่เนี่ยแหละ มันฟันฝ่ามาปีนึงแล้วครับเหลืออีกนิดเดียวไม่ต้องกลัวนะ เรามาดูตรงนี้ดีกว่าผู้เมื่อกี้แวบๆพูดถึงผู้ใหญ่ พูดถึงเจ้านาย ถ้าพูดถึงเจ้านายเนี่ยในดวงชะตาเราก็ต้องไปดูว่า ภพสุภะ เป็นดาวอะไร ภพสุภะก็คือภพที่9ดาวเจ้าเรือนคือดาวพระอาทิตย์เนี่ย ดาวเจ้าเรือนนะไอ้นี่คือดาวลอยอันนี้คือดาวเจ้าเรือนนะครับหรือที่เรียกว่าดาวจม ดาวอาทิตย์ครับ ผมถึงได้ทำนายไงว่าเวลาที่คุณเจอ ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะส่งเสริมหรือเมตตาคุณต้องเบอร์หนึ่ง เพราะมันเป็นดาวอาทิตย์ครับ ภพสุภะของคุณเป็นดาวอาทิตย์ พระอาทิตย์ เป็นยังไง มันด้อยกว่าดาวดวงอื่นไหม ระบบที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าระบบสุริยะจักรวาล เข้าใจไหมระบบสุริยะจักรวาลใครใหญ่สุดพระอาทิตย์ ฉะนั้นนี่ไงจึงเป็นข้อมูลที่มาที่บอกว่า คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะให้คุณพึ่งพาได้เนี่ย คุณต้องไปจับเบอร์หนึ่ง ทำงานให้เขาเห็นเข้าตาแต่จริงไม่ต้องไปเสนอหน้าขนาดนั้นหรอกทำไปเถอะเดี๋ยวเขาเห็นเอง นะ ชื่อเสียงมันปิดไม่มิดแน่ความดีมันก็ปิดไม่หมด เพราะความดีของคุณเนี่ย คุณเป็นคนตรงอ่ะยังไงคนก็ต้องพูดถึง แล้วถึงเวลาผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเห็นและเมตตา นะครับ เอาดีทางนี้ลัคนาราศีธนูอย่าไปเอาดีทางแบบทางลัดซิกแซกนู่นนั่นนี่ไม่ถูกกระดวง14 เมษาครับดาวพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีเมษครับมีตำแหน่งเป็นมหาอุด ผู้ใหญ่เป็นไง ผู้ใหญ่นี่ส่งเสริม อภิมหาสุดยอดภพปุตตะบริวารโอ้โห ที่สำคัญนี่เห็นไหม ราศีธนูลัคนาราศีธนูเนี่ยธาตุไฟ ราศีเมษก็ธาตุไฟเห็นไหมราศีสิงห์ก็ธาตุไฟ และดาวอาทิตย์มันก็มาจากเรือนราศีสิงห์ด้วยตรีโกณธาตุไฟ หลังเมษาเนี่ยคุณจะได้ โปรเจกต์ใหญ่ รับผิดชอบงานใหญ่แน่นอนเพราะดาวผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นอุดอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆ โครงการใหม่ โอกาสใหม่ แล้วได้ตรีโกณธาตุไฟด้วย ไฟนี่มันแน่นอนมันลุกผึบผับ แถมเนี่ยมีดาวเกตเข้ามากระตุ้นโอ้โหยิ่งทำให้แรง14 เมษาดาวอาทิตย์ยกมาแล้วดาวที่เป็นมหาอุดแสดงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ธรรมดา ไม่ใช่แค่เบอร์หนึ่งแล้วอันนี้ยิ่งกว่าเบอร์หนึ่งขึ้นไปอีกนะคือ ไม่รู้ขอบข่ายงานของคุณนะว่า หัวหน้าของคุณเบอร์หนึ่งของคุณมันระดับไหน แต่มันก็คือระดับสูงมากๆที่จะเข้ามาแน่นอนครับแล้วก็มอบหมายสิ่งใหม่ๆโครงการใหม่ๆงานชิ้นใหม่โอกาสใหม่ให้กับท่าน แล้วมีดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเสริมอีกโอ้คุณเอ๋ยธนู เหนื่อยแน่มึงเอ้ยโทษเหนื่อยแน่ นะคุณเหนื่อยแน่ แต่เป็นความเหนื่อยที่สมควรจะแลก สมควรจะสู้ ดาวอาทิตย์ย้าย14 เมษายนเนี่ยคุ้นๆไหมก็วันมหาสงกรานต์ ไม่ใช่ว่าย้ายวันมหาสงกรานต์นะเพราะพระอาทิตย์ย้ายจึงเกิดวันมหาสงกรานต์ นะ14 เมษายนเป็นวันจันทร์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ตามระบบจันทรคติถือว่าย้ายวันอาทิตย์เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ย วันมหาสงกรานต์น่ะนับเป็นวันอาทิตย์10เดี๋ยวแยกให้ฟังจริงๆผมอธิบายในคลิป ประกาศสงกรานต์เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ไปแล้วเดี๋ยวค่อยโฆษณาอีกทีอันนั้นละเอียดอันนี้อธิบายคร่าวๆ ระบบสุริยคติก็คือวันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2568 สังเกตไหมไม่มีคำว่าวันจันทร์วันอาทิตย์วันอังคารวันอะไรทั้งสิ้น ระบบวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันอาทิตย์อะไรพวกนี้มันคือระบบจันทรคติ วันอาทิตย์ แรม1ค่ำเดือน5นี่ วันอาทิตย์มันจะมาอยู่ในระบบจันทรคติขึ้นแรม แต่ของไทยเราเป็นภาษาปากอะ วันจันทร์นะวันที่14เพราะว่ามันเปลี่ยน ต้องใช้คำว่าวันที่14เป็นวันจันทร์เพราะว่ามันเปลี่ยนวันตอนเที่ยงคืนตามระบบปฏิทินสากลหรือสุริยคติ แต่ระบบจันทรคติจะเปลี่ยนวันตอนพระอาทิตย์ขึ้นก็คือเช้าแล้ว แบบจันทรคติฉะนั้น มันเป็นวันจันทร์ที่14เมษา แต่ตอนที่พระอาทิตย์ย้ายเข้าอ่ะมันตีสี่ พอตีสี่ก็เท่ากับยังเป็นคืนวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์ใช้คำนี้แล้วกัน เพราะสุริยคติเปลี่ยนตอนเที่ยงคืนแต่จันทรคติจะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น เอาง่ายๆนางสงกรานต์คือนางทุงสะเทวีปีนี้ เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ครับ เพราะว่าระบบสงกรานต์ใช้ จันทรคติ ไปฟังคลิปอธิบายไว้ละเอียดมีทั้งวันธงชัย วันธงชัย วันอุบาทวันอธิบดีวันโลกาวินาศราศีไหนดีราศีไหนร้าย เลิกยามอะไรทำเวลาการใดดีก็เรียกว่าการละโยกประจำปี 2568 ก็อยู่ในคลิปนั้น ไปติดตามกันได้ นะครับเดี๋ยวเด้งขึ้นมาหรือจะรอให้จบคลิปเดี๋ยวมี pop-up เด้งขึ้นมาให้ นะจ๊ะ อ่ะทิศทางดูดีดาวย้ายแค่นี้เมษา ไม่มีอะไรเสียเลยนะเสียที่สุดก็ตรงอังคารน่ะนิดๆหน่อยๆ และดาวอาทิตย์ เข้ามาส่งเสริมดวงชะตาเนี่ย ก็อย่างที่บอก ก็ไม่อยากจะทายดีจนเกินไปมันดี แต่มันมีแนวโน้มจะต้องก็ผู้ใหญ่เมตตา เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เพ่งเล็งนะ เข้าใจไหมยิ่งดาวอาทิตย์ด้วยโอ้แต่ทิศทางอ่ะโอเคอยู่ ทิศทางโอเคอยู่เพราะดาวอาทิตย์เป็นมิตรกับครู ดาวพฤหัสไงดาวประจำตัวท่านคือดาวพฤหัสอาทิตย์เป็นมิตรกับครูมันเข้ากันแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะทะเลาะกันไม่ได้มันจะเพ่งเล็งมันจะ อะไรไม่ได้บางทีเขาคาดหวังคุณในตัวคุณเยอะอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเต็มที่ก็ต้องเหนื่อยหน่อยแหละ และที่มันเหนื่อยเพราะอะไรเพราะดาวประจำตัวนั้นไซยังอยู่ในภพอริ แต่อุปสรรคเป็นไงทิศทางสำเร็จเพราะดาวเจ้าเรือนอริกับดาวเจ้าเรือนโชคลาภ เป็นอุดสุดยิ่งใหญ่ สวยงามได้คู่อสีติธาตุด้วย ดูดีชัดเจน สบายใจ ได้ดวงพิเศษก็คือดูตรีโกณธาตุไฟเข้ามาเสริม โอ้โหใช้ได้ครับนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู เดือนนี้ก็เตรียมพร้อมโอกาสดีๆเริ่มเข้ามา แล้วเดือนพฤษภาเนี่ยผมจะมีคลิปพิเศษเรียกว่า 3-4 คลิปเลย ลัคนาราศีเดียวเนี่ยลัคนาราศีธนู พฤหัสย้ายสำคัญที่สุดในดวงชะตา ราหูตามมาเป็นอันดับ2ดาวพระเสาร์เนี่ยดาวการเงินก็ย้ายเช่นเดียวกันดาวตรีเทพยิ่งใหญ่ ย้าย3ดวงพร้อมกันในเดือนพฤษภาคม ก็ดวงเดือนพฤษภาคมละ1ราหูย้าย1เสาร์ย้าย1พฤหัสย้าย1ที่ต้องทำคลิปแยกเพราะอะไร เพราะแต่ละดาวมันทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน และเวลาย้ายทีอ่ะ พฤหัส1ปี ราหู1ปีครึ่งเสาร์2ปีครึ่งดวงเปลี่ยนนะครับ ดีร้ายเป็นอย่างไร ต้องเอาแยกคลิปแล้วก็เอามาชั่งน้ำหนัก ไอเดือนพฤษภาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เดือนพฤษภา มันลากยาวไปเป็นปีครับ นะฉะนั้นคลิปของเดือนหน้า พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ก่อนจากกันไปครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code หรือเบอร์พร้อมเพย์นี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านชาวลัคนาราศีธนูความสำเร็จมาอีกไม่ไกล ปีนี้แหละเดือนหน้านี้แหละทิศทางแต่ก็ใจเย็นหน่อยนะไม่ใช่ว่าดาวย้ายปุ๊บมันจะรวยปั๊บนะไม่เอานะอย่าไปคิดอย่างนั้น ดาวย้ายมันก็คือสัญญาณแผนที่ เข้าใจไหม เหมือนเราจะไป วันนี้เราจะออกไปวิ่งไปออกกำลังกายอากาศสดใสเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือฟ้าฝนเป็นใจ ดาวย้ายดีก็โอกาสของเราก็เปิดโล่งแค่นั้นเองไม่ใช่ดาวย้ายปุ๊บไหนเงินไม่เห็นมีเงินเลยแหมพูดกับคนพวกนี้ผมรำคาญนะ โอเคเปิดดวงเมษายน 2568 ลัคนาราศีธนูดวงเฮงปังรวยทุกท่านนะครับเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์ครับสวัสดีครับ